สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าวบริการที่น่าสนใจ ประจำเช้าวันนี้กับดิฉันสุทธิดาหวังภาสิทธิ์ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกวันนี้นะคะ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว ขอเชิญผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะคะ สมัครเข้าร่วมการประกวด รางวัลสุดยอด เอส เอ็ม อี แห่งชาติ ครั้งที่ เจ็ด เพื่อคัดเลือก เอส เอ็ม อี ที่มีศักยภาพ และมาตรฐานในการบริหารจัดการธุรกิจ ก้าวไปสู่การเป็นสุดยอด เอส เอ็ม อี ต้นแบบของประเทศ เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ เอส เอ็ม อี เนชั่นแนล อวอร์ด ดอท คอม หรือติดต่อเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ต่อ ห้า แปด แปด ค่ะ กระทรวงการต่างประเทศจัดสัมมนาทางธุรกิจในหัวข้อการทำธุรกิจกับสหประชาชาติ ในโอกาสทางธุรกิจที่ไม่อาจมองข้ามในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ กระทรวงการต่างประเทศ ถนนศรีอยุธยา กรุงเทพ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ เอ็ม เอฟ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกภาษาไทย ในหัวข้อประกาศกระทรวงการต่างประเทศ การทำธุรกิจกับสหประชาชาติ โอกาสทางธุรกิจที่ไม่อาจมองข้ามค่ะ มาต่อกันนะคะที่โครงการบัณฑิตศึกษา สาขาวิชาการใช้ที่ดิน และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เปิดรับสมัครนิสิตในระดับปริญญาโท รุ่นที่ สิบสี่ และปริญญาเอกรุ่นที่ สิบ ประจำภาคต้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้สนใจนะคะ สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอบถามรายละเอียดได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง แปด เก้า สาม สอง หรือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ เอส แอล ยู เอส อี ดอท แกรด ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ มาปิดท้ายกันนะคะที่คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เปิดรับสมัครพนักงานเงินรายได้ประเภทประจำ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปจำนวนหนึ่งอัตรา คุณสมบัติต้องสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ไม่ต่ำกว่านี้ ผู้สนใจนะคะสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้สนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ เจ ซี ดอท ที ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หก เก้า หก หก สอง หนึ่ง หก ในวันและเวลาราชการค่ะ หมดเวลาสำหรับข่าวบริการในวันนี้แล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ